ของเจ้าบ่พ่อ
ครับ
โคมลูกโตแม่ครับพี่น้อง ลูกแรกบ่พ่อ
ลูกแรก
ลูกแรกลูกตัวเมียโอ้แดงดีครับโคมนี่ ห้องไว้เท่าไหร่พ่อ
สี่หมื่นสองครับ
สี่สิบสอง มองห้องแล้วพ่อเนาะคุยได้อยู่ เอาแม่นี่สูงอยู่ประมาณร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่
ครับ เครื่องดำป่ะพ่อ เครื่องอมเครื่องอมครับพี่น้องอ่ะเครื่องอม
จำปิ๊ก
อ่าตัวน้อยครับตัวโอ้ลูกเพิ่นเครื่องดำเอาทรงลูกเครื่องดำแล้วพี่น้องตัวนี้ ประกันตำนี้ให้นะพ่อเนาะ อ่าประกันตำนี้ให้ทุกอย่างนะพี่น้อง ลูกนี่โบทครบเครื่อง ทรงลูกโก้ครับแม่นี่ อ่าเท่าไรก็พ่อสี่สิบเท่าไรก็สี่สิบสอง
สี่สิบสองครับ ตั้งไว้
ต่อได้อ่า ได้หลายบ่พ่อต่อได้หลายบ่
ตัวได้หลายอยู่เลยตัวได้อยู่ตัวได้
<laughs> อ่า มีคมเดียวบ่พ่อทั้งนี้แม่นบ่
ตัวนี้ก็แม่นครับ
อ่ะแม่นางเนาะตัวนี้เนาะอ่ะเบิ่งแม่นาง สูงสูงนี่พี่น้องตัวนี้ ตัวนี้ก็สิสูงอยู่ อ่าร้อย เกือบร้อยสี่สิบพี่น้องเอาร้อยสี่สิบบวกลบเครื่องดำ
เครื่องดำบิน
ครับ แม่นางตัวนี้ คือสิบอลทับเนาะพ่อเนาะ
บ่บ่บ่
อ่า
ว่าเขา
ครับเห็นไหม
เขาก็ได้น้องได้น้องมาได้สามหมื่นสี่หมื่นนี่แหละ
ครับ อ่าฟันน้ำนมอาจจะยังบ่หล่นนะครับตัวนี้อ่ะ
บ่ครับบ่
เปิดเท่าไรพ่อเท่าไร
สองหมื่นเจ็ดครับ
สาวเจ็ด กระต่อได้คือกันเนาะ
ตัวอะไรกัน
เอาเบอร์โทรฝากไว้นะพ่อ
เบอร์โทร ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
ศูนย์สามเก้า
ศูนย์สามเก้า
แปดสี่สองหนึ่ง
แปดสี่สองหนึ่ง อ่าพ่อหยังครับ
พ่อแก้ว
พ่อแก้วนะครับเนาะ เอาขอบคุณหลายๆครับผม
ผมครับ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 
อ่ะฝากงัวงามพ่อแก้วไว้ครับพี่น้อง ผู้ใดมักงัวโคมก็ไปทั้งพุ่นครับครับเอาหมานหมานนะพ่อเนาะครับผม
เรื่องเพศ
อ่ะคนมาซีมครับพี่น้อง <laughs> ถ่ายงัวผูเพิ่นไปอ่ะ แต่ประมาณ อาทิตย์ที่แล้วมั้งพี่น้อง อาทิตย์หรือสองอาทิตย์ที่แล้วนี่แหละเพิ่นว่าเพิ่น มีพี่น้องทั้งบ้านดุงมา อ่าได้งัวผูน้ำเพิ่นไปเลี้ยงครับ จักเดือนละครับ
หกเดือนครับ
ไอ้ใส่หยังเนาะไว้เนาะในท้องเพิ่น
นี่ครับ
โอ้
ให้เพิ่นแน่เบิ่งเบิ่งในใบ
ครับ เจ้า มัมมี่ครับ เอส เอส ห้าหกแปดของบุญน้อมฟาร์มครับพี่น้อง อ่า ใบหลอดครบครับพี่น้องวันที่ผสมวันที่ห้า พฤษภาปีหกหก ใบหลอดครบเด้อพี่น้องใส่ เอ เอส ห้าหกแปดไว้พฤษภา จักเดือนหรอคือครับ
หกเดือนครับ
หกเดือนเนาะ
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังมันหู
ประกันประกัน
ประกันท้องครับ
ครับ
ท้องเมืองในครับขอตรวจท้องแล้ว
โอ้มันแล้วเออตรวจ เช็คให้แล้ว
ครับผมเช็คมาแล้ว
เอาประกันท้องตรวจเรียบร้อยแล้วเปิดเยอะได้ครับแม่ม่านเฮา
สามหมื่นเจ็ดพันครับ
สามสิบเจ็ด
ครับ วัวลูกที่สองตัวนี้ครับ
ลูกที่สองในท้องอ่าห้องอยู่สามสิบเจ็ด
ครับผม
ต่อได้เนาะครับเนาะ
เล็กน้อยครับ
จักหน่อยอ่ะเบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
แปดสี่สอง
แปดสี่สอง
แปดศูนย์สามสี่
แปดศูนย์สามสี่อ่าห้อยหยังครับ
แม่ห้อยท้องครับ
ห้อยท้องทั้ง
อยู่ทั้งทั้งขวางสกลพุ่นแหละครับ
สกลนะครับเนาะเอาขอบคุณหลายๆห้อย
ครับผม
สามสิบเจ็ดครับ ต่อได้อยู่พี่น้องเอาผู้ใดมักแม่ม่านครับตรวจท้องให้แล้วเรียบร้อยลูกที่สองครับตัวนี้ สูงประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบครับ อ่ะฝากพี่น้องครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับชมช่องอ่าสบายใจฟาร์มอยู่พี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องมาอยู่สนามบ้านนางัวครับพี่น้อง ทุกวันอาทิตย์ครับมาพบมาพ้อกันได้เด้อพี่น้อง พี่น้องเขามาเบิ่งแล้วก็ขอกำลังใจเด้อพี่น้องกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ครับผมเป็นกำลังใจให้สบายใจฟาร์มด้วยพี่น้องได้พาพี่พาน้องมาหาเลาะครับผม ไปบ่เสียเวลาครับพี่น้องพาพี่พาน้องไปหาเลาะหาชมครับผม สวัสดีครับพ่อเฟืองจัดหยังมาครับมื้อนี้
นี่ครับแม่งามๆเนี่ยครับ
เอาแดงจึ้งครึ่งครับพี่น้อง <coughs> ตัวนี้เป็นยังไงครับตอนนี้ท้องว่างหรือ จังได ท้องว่างเนาะ แม่จำ ตัวนี้ก็สูงอยู่ประมาณร้อยสี่สิบอยู่ดอกพี่น้องตัวนี้เนาะ
ครับบ่มีตำหนิครับ
อ่ะ ขาทุกขาถอนประกันตำนี้ให้
เท่าไหร่ตัวนี้
โอ้ยจะแม่นว่ามันมักมาบังกล้องนะพ่อใหญ่เนี่ยนี่มักออกกล้องได้แท้ เครื่องดำครับ สูงประมาณร้อยสี่สิบบวกลบเด้อพี่น้อง เปิดเท่าไหร่ครับแม่จามฮะ
เปิดไว้เสาหกครับ
สหก
ครับผม
อืม
ต่อรองได้อยู่
ต่อได้หลายบ่
ครับบ่หลายปานใดล่ะครับ
<laughs> พอได้คุยกันนี่แหละเนาะ
พอได้คุยกัน
ครับผมมีตัวเดียว
ใกล้ไก่กับไปส่งกันล่ะ
ครับมีตัวเดียวบ่
ครับผม
อ่าเบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองห้าห้า
สองห้าห้า
หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ด
หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ด
สวัสดีครับ
พอเฟืองนะครับเนาะดอนเขืองครับอ่ะฝาก
สนใจติดต่อมา
ครับ
ส่งฟรีอยู่
ฮะมีเอ่อส่งฟรีร้อยโลพร้อมเนาะ
ครับผม
อ่ะอ่ะฝากพี่น้องไว้ครับมากลับมาคุยเอาครับผม
เดือนอยู่ครับนี่
เอาโคมลูกตัวแม่ครับชาเล่ ลูกนี่เป็นเล่มันครับพี่น้อง
เล่มันเล่มัน
อ่าได้ยักเดือนก็ครับลูกเพิ่น
ยังบ่ฮอดเดือนเนี่ยยังสี่
ยังไม่ถึงเดือนโอ้แต่ว่า เป็นแต่แพงครับมากระตุ้นน้อย อ่าพี่น้อง
กำลังหันกำลังหัน
ลูกลูกที่ไหนเนาะครับเรานี่เนาะ ที่สองบ่
ลูกที่สองครับ
ครับ แม่ก็สิสูงอยู่ประมาณร้อยสี่สิบบวกอยู่พี่น้อง ประกันตำนี้ให้เนาะครับเนาะทั้งแม่เพิ่น
ครับครับบ่มีบ่มีตำหนิ
อ่าแข้งขาดีหมดลงหมดลูกบ่มีปัญหา
ครับ
โคมลูกโตแม่เฮาเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้สามหมื่นสามห้าร้อยครับ
สามสิบสามหาร้อย
ครับ
ผู้ใดต่อได้ ครับผมโอ้ยพ่อใหญ่เนี่ยอันมาบังแต่กล้อง
ได้เล็กน้อยครับ
ไว้ให้ผมบักเขาแน่หัวหน้าเสีย
เออ
<laughs> เอาเอาเป็นจังไดครับหมานไปมื้อนี้
ครับ มื้อนี้ได้เงินสามสี่ร้อยครับ
โอ้
เอ้ยใครก็ใครก็ไปเกี่ยวเขา
พอได้พอได้แก้
ให้ก็รู้
ใครก็ไปเกี่ยวเขารับจ้างเด้อเด้อ
<laughs> ครับครับเอาเอาเอาหมานหมานครับพ่อใหญ่เนี่ย
อืม
ทักทายเรา เห็นเราทายบ่ได้ดอกไม่มันย่างมาสุยหน้ากล้องรถ
แม่น เพิ่นน่ะกวนโลดดอก
พ่อใหญ่เนี่ยคนดัง
ครับ
เอาโคมลูกตัวแม่ครับซาเล่ อ่าลูกเลมันลูกตัวแม่
ครับผม
เปิดอยู่เท่าไหร่ก็ล่ะฮะ
สามหมื่นสามห้าร้อย
สามสิบสามห้าร้อยผู้ใดต่อได้
ครับผม
จักหน่อยอ่ะเบอร์โทรนะครับผม
นิดหน่อย ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
เก้าสี่ห้า
เก้าสี่ห้า
ศูนย์สองแปดสองครับ
ศูนย์สองแปดสอง
ครับผม
ห้อยหยังฮะ
ห้อยเรื่องฟังโค้นเท่านี้แหละ
ห้อยเรืองฟังโคนเนาะครับเนาะ
ครับผม
อ่ะไก่ๆกับมาคุยกันเบิ่งเนาะครับเนาะถ้ามากนำเอาขอบคุณหลายๆห้อยครับผม
ครับครับ ครับครับ ขอบคุณครับ
เบิ่งเบิ่งพ่อใหญ่เพิ่นนั่น เบิ่งงัวครับพี่น้อง ว่าเพิ่นสิถามหยังเพิ่นก็บ่ถาม อะไรครับ สายตัวไหน แม่มุมพุ่นบ่
แม่กับมันได้หกเดือนกว่าแล้ว
เอ๋อผู้ใดหางัวไทย โคมลูกตัวผู้ครับนี่ได้ยินว่าแม่กับมานมาติไม่
แม่แม่ม่านได้หกเดือนแล้วครับ
แม่มานหกเดือน
คันคัน
ข้างนอกนี่ลูกตัวผู้ครับมันกระต้นใหญ่นี่ข้างนี้อ่ะ
ม่านได้หกเดือนแล้วลูกดิ้นแล้วเห็นแล้ว
มุมมุม ประกันม่านให้บ่ครับประกันท้องให้บ่ประกันท้องเนาะ
ประกันม่านเลยครับ เออรับรับรับซื้อขึ้นอีก ให้สองให้สองเท่าเลยคัน
อ่ะ แต่ประมาณ
ม่านอ่า
ให้สองเท่าเลย
ให้สองเท่าเลย
บู๊ขึ้นใจเถอะครับพี่น้องอ่ามันต้องแบบนี้ครับพี่น้อง อ่าลูกตัวผู้ทั้งในม่านหกเดือนประกันม่านจุดสองได้สาม
เปิดสามสิบสี่ครับเนี่ย
สามสิบสี่
รับส่งอีกสามร้อยกิโล
อ่า ร้อยกิโลส่งฟรี
ครับส่งฟรี
ผู้ใดต่อได้เนาะครับเนาะ
ครับช่วยต่อได้
อ่า อ่าฝากเบอร์โทรไว้นะครับผม
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์หนึ่งหก
ศูนย์หนึ่งหก
เก้าหนึ่งสามสามครับ
เก้าหนึ่งสามสาม
ครับให้ครับตะกร้า
พ่อไผ่คำตะกร้าเนาะครับเนาะอ่ะฝากพี่น้องไว้ครับ ในท้องสิประมาณลูกที่สามเลยครับตัวนี้พี่น้อง
เนี่ยครับตัวสามค่าทองครับ
ครับผมอ่ะฝากพี่น้องไว้ครับผม
ตัวแรกมันกับตัวเมีย
ไอ้ขุนผูน้อยสูงอยู่ประมาณร้อยยี่สิบห้าครับตัวนี้ เปิดเท่าไหร่พอลิตอ่าผูน้อย สิบสี่ อ่ะ ต่อได้นะครับเนาะอ่ะผู้ใดหา ผู้น้อยสิบสี่ต่อได้ เอาแล้วก็ทั้งนั้นกับแม่นบ่พ่อ โคมลูกตัวผู้คือกัน สาวแปด แม่ขาวลูกแดงครับตัวนี้ แม่ท้องว่างบ่พ่อตัวนี้ ท้องว่างเนาะ แม่ก็สูงอยู่ประมาณร้อยยี่สิบห้าครับ สูงก็สูสีกันกับลูกลูกก็สิสูงอยู่ประมาณร้อยยี่สิบบวก สาวแปดบ่พ่อตัวนี้ ผู้ใดต่อได้เนาะ
คุยได้ต่อได้
อ่ะเบอร์โทรนะพ่อ
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
สามศูนย์หนึ่ง
เว้ากันแนกลาใส่กล้องไหนมาแล้วเว้าแล้วก็เบะใส่กล้อง
สามศูนย์หนึ่ง
เอาเอาไม่ด้วยพ่อเบอร์
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
สามศูนย์หนึ่ง
สามศูนย์หนึ่ง
สี่หนึ่งหกเจ็ด
สี่หนึ่งหกเจ็ด
ห้อยลิตรฟ้าลิตร
พ่อฤทธิ์วาริชภูมินะครับผม
ฟ้าโรเด้อฟ้าโรเด้อ
ครับผมเอาขอบคุณหลายๆพ่อฤทธิ์ครับผม
เจ๊งเจ๊งเจ๊ง
เอาห้อยไม้ได้หยังมาฝากพี่น้องครับเมื่อนี้
แม่เปียวปักถึงรอตัวนึง
แม่จำ
ครับ
เป็นจังไดครับตัวนี้ท้องว่างบ่หรือจังได
มันแล้วเสียเดี๋ยวข้าเจ้าเนาะมีใบไม่หลอดอยู่
เอ่อ
เป็นเกียบเก็บสามหนึ่งโอเคหกแปด
ใส่
การเล็กเก็บหกแปด
ใบใส่หลอดใส่เคฟหกแปด
ครับ
ได้โดนมาได้แล้วครับ
ได้สามเดือนละ
สามเดือนแต่ว่าบ่ทันได้ตรวจเนาะ
ครับเขาได้
อ่ะพี่น้องก็มาคุยเบิ่งครับสูงร้อยสี่สิบห้าประมาณนี้แหละพี่น้อง
ใบหลอดครบหมดอยู่
เครื่องดำใบหลอดครบแต่ว่าบ่ทันตรวจทันเช็คหางยาวอยู่พี่น้อง ใบหลอดครบใส่เคฟสามหนึ่งหมดติ
หกแปดหกแปด
โอ้หกแปดเนาะเจ้ากาเลสครับ
การเล็ด
อ่ะ เปิดเท่าไหร่ครับตัวนี้
เปิดไปสามสิบห้า
สามสิบห้า ถ้ามีลูกสิประมาณลูกที่
ลูกที่สาม
ที่สามนาะครับเนาะตัวนี้โครงสร้างดีสีใช้ได้อยู่พี่น้อง สามสิบเท่าไหร่ก็ล่ะ
สามสิบห้า
สามสิบห้า ทั้งอ่านอกประกันตำนี้ให้สักก่อนเนาะครับเนาะพวกแข้งขา
แข้งขารับกันให้
ครับประกันแข้งขา อ่าแล้วก็
ในโลกนี้น้อย
โคมลูก ตัวผู้หรือตัวแม่ครับลูกคนตัวนี้ อ๋อ โอ้ลูกขึ้นเหยียดกิ้งกี่ข้านกิ้งนิ่ง
ลูกตัวเนี้ย
ฮอดเดือนไปครับตัวนี้
ฮอดแล้วมันกินยาเป็นแล้ว
ลูกตัวแม่ ลูกที่สองหรือที่สามเนาะครับเนาะน้อยๆนี่ ลูกที่สาม ประมาณหนึ่งเดือนครับ แม่นี่สูงอยู่ประมาณร้อยสามสิบห้าครับพี่น้อง เท่าไรครับโคมลูกตัวแม่
เปิดไปสามสิบห้า
สามสิบห้า กะผู้ใดต่อได้นะครับเนาะ
ผู้ใดตัวใดบ่คือตัว
อ่ะ ผู้ใดมักลูกตัวแม่ครับอ่ะก็มึงทั้งหน้าลูกน้อยเพิ่นกันนะ อ๋อโคมลูกตัวแม่ครับประมาณหนึ่งเดือนประมาณลูกที่สาม แม่ก็สูง สิเกือบร้อยสี่สิบอยู่พี่น้องร้อยสามสิบห้า ร้อยสาม ห้าบวกหลายเติบเกือบร้อยสี่สิบอ่ะร้อยสี่สิบบวกลบครับเครื่องดำครับ เครื่องดำโอ้ยทั้งนี้แดดเข่าครับพี่น้องบ่เห็น เท่าไรก็ละเฮ้สามสิบห้าบ่เฮ้
สามสิบห้า
อ่ะสามสิบห้าคุยได้ต่อได้เนาะลูกตัวเมีย อ่ะเบิดแล้วบ่ครับ อ่าแล้วก็ผู้น้อยครับเอ้าผู้ใดหาผู้น้อยอยู่พี่น้อง ตัวนี้
เทียบสามหนึ่งหลอดไปหลอดครบ
ตัวนี้ลูกอ่า เค เอฟ สามหนึ่ง
ครับไปหลอดครบ
อายุได้หลายปานใดแล้วครับตัวนี้
สิบคือสิบเอ็ดเดือนนี่ละเบิ่งไม่อายุมันเริ่ม
บ่ทันฮอดปีเนาะ อ่ะลูก เค เอฟ สามหนึ่งครับผู้ใดอยากไปอ่า ผู้ใดอยากได้เอาไปไว้สังเกตสัตว์ครับพี่น้อง
เขายังดีแล้ว
โอ้เฮ็ดเขาให้แล้วเนาะเอานี่พี่น้อง ได้งัวบ่มีเขาครับแต่ว่าเพิ่นเป็นงัวเฮ็ดเขาบ่ได้โล้นธรรมชาติสูงก็สิอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบบวกครับตัวนี้ เท่าไดครับผู้น้อย
เปิดไว้สองหมื่น
เพียงเพียงเนาะ
แม่นสองหมื่นเพียง
อ่าสองหมื่นเพียงเพียงครับผู้น้อย
ต่อรองได้หน่อยนึงอยู่
ครับโครงสร้างใช้ได้อยู่พี่น้องผู้น้อยตัวนี้ อ่ะเบิดแล้วเนาะครับเนาะ ผู้น้อย สองหมื่น อ่าโคมลูกตัวแม่นี่สามสิบห้า แล้วก็แม่จำนี่
เดียว สามสิบห้า
สามสิบห้าคือกัน ผู้ใดต่อได้ทุกตัวอ่ะเบอร์โทรครับผม
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์ห้าห้า
ศูนย์ห้าห้า
เก้าหกสามศูนย์
เก้าหกสามศูนย์ ห้อยไม้เนาะบันดุง
ให้หมายท่าบันดงครับ
ครับผมเอาขอบคุณครับห้อยอ่ะฝากห้อยไม้ไว้ครับพี่น้อง เอาห้อยไม้ได้หยังมาฝากพี่น้องครับเมื่อนี้
แม่เปียวปักทึงรอตัวนึง
แม่จำ
ครับ
เป็นจังไดครับตัวนี้ท้องว่างบ่หรือจังได
มัน แล้วเสียเดี๋ยวข้าเจ้าเนาะมีใบไม่หลอดอยู่
เอ่อ
เป็นเกียบเก็บสามหนึ่งโอเคหกแปด
ใส่
การเล็กเก็บหกแปด
ใบใส่หลอดใส่เคฟหกแปด
ครับ
ได้โดนมาได้แล้วครับ
ได้สามเดือนละ
สามเดือนแต่ว่าบ่ทันได้ตรวจเนาะ
ครับเขาได้
อ่ะพี่น้องก็มาคุยเบิ่งครับสูงร้อยสี่สิบห้าประมาณนี้แหละพี่น้อง
ใบหลอดครบหมดอยู่
เครื่องดำใบหลอดครบแต่ว่าบ่ทันตรวจทันเช็คหางยาวอยู่พี่น้อง ใบหลอดครบใส่เคฟสามหนึ่งว่าติ
หกแปดหกแปด
โอ้หกแปดเนาะเจ้ากาเลสครับ
การเล็ก
อ่ะ เปิดเท่าไหร่ครับตัวนี้
เปิดไปสามสิบห้า
สามสิบห้า ถ้ามีลูกสิประมาณลูกที่
ทุกที่สาม
ที่สามนาะครับเนาะตัวนี้โครงสร้างดีสีใช้ได้อยู่พี่น้อง สามสิบเท่าไหร่กันล่ะ
สามสิบห้า
สามสิบห้า ทั้งอ่านอกประกันตำนี้ให้สักก่อนเนาะครับเนาะพวกแข้งขา
แข้งขารับกันให้
ครับประกันแข้งขา อ่าแล้วก็ลูกขึ้นเหยียดกิ้งกี่ก้านกิ้งนิ่ง
ลูกตัวเนี้ย
ฮอดเดือนไปครับตัวนี้
ฮอดแล้วมันกินยาเป็นแล้ว
ลูกตัวแม่ ลูกที่สองหรือที่สามเนาะครับเนาะน้อยๆนี่ ลูกที่สาม ประมาณหนึ่งเดือนครับ แม่นี่สูงอยู่ประมาณร้อยสามสิบห้าครับพี่น้อง เท่าไรครับโคมลูกตัวแม่
เปิดไปสามสิบห้า
สามสิบห้า กะผู้ใดต่อได้นะครับเนาะ
ครับก็ได้ตัวใดบ่คือตัว
อ่ะ ผู้ใดมักลูกตัวแม่ครับอ่ะมึงทั้งหน้าลูกน้อยเพิ่นกันนะ อ๋อโคมลูกตัวแม่ครับประมาณหนึ่งเดือนประมาณลูกที่สามเครื่องดำครับ เครื่องดำโอ้ยทั้งนี้แดดเขาครับพี่น้องบ่เห็น เท่าไรก็ละเฮ้สามสิบห้าบ่เฮ้
สามสิบห้า
อ่ะสามสิบห้าคุยได้ต่อได้เนาะลูกตัวเมีย อ่ะเบิดแล้วบ่ครับ อ่าแล้วก็ปูน้อยครับเอาผู้ใดหาปูน้อยอยู่พี่น้อง ตัวนี้
เรียบสามหนึ่งหลอดไปหลอดครบ
ตัวนี้ลูกอ่าเคฟสามหนึ่ง อายุได้หลายปานใดแล้วครับตัวนี้
สิบคือสิบเดือนนี่ละเบิ่งไม่อายุมัน
บ่ทันฮอดปีเนาะ อ่ะลูกเคฟสามหนึ่งครับผู้ใดอยากไปอ่า ผู้ใดอยากได้เอาไปไว้สังเกตสัตว์ครับพี่น้อง
เขายังดีแล้ว
โอ้เฮ็ดเขาให้แล้วเนาะเอานี่พี่น้อง ได้งัวบ่มีเขาครับแต่ว่าเพิ่นเป็นงัวเฮ็ดเขาบ่ได้โล้นธรรมชาติ สูงก็สิอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบบวกครับตัวนี้ เท่าไดครับผู้น้อย
เปิดไว้สองหมื่น
เพียงเพียงเนาะ
แม่นสองหมื่นเพียง
อ่าสองหมื่นเพียงเพียงครับผู้น้อย
ต่อรองได้หน่อยนึงอยู่
ครับโครงสร้างใช้ได้อยู่พี่น้องผู้น้อยตัวนี้ อ่ะเบิดแล้วเนาะครับเนาะ ผู้น้อย สองหมื่น อ่าโคมลูกตัวแม่นี่สามสิบห้า แล้วก็แม่จำนี่
สามสิบห้า
สามสิบห้าคือกัน ผู้ใดต่อได้ทุกตัวอ่ะเบอร์โทรครับผม
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์ห้าห้า
ศูนย์ห้าห้า
เก้าหกสามศูนย์
เก้าหกสามศูนย์ ห้อยไม้เนาะบันดุง
ให้หมายท่าบันดงครับ
ครับผมเอาขอบคุณครับห้อยอ่ะฝากห้อยไม้ไว้ครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
ครับผม ห้อยไฟจัดเอ่อ
ทั้งสามโคมครับเอิญครับ
โคมลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้แม่มานสี่เดือน
ลูก ลูกยังก็ครับนะ
ลูกเก้าเจริญครับ
ใบหลอดมันยังบ่ครับนะ
มันเฮียครับเขาเจ้าผู้เก็บ
อืมเอกสารบ่มีเนาะ
เก้าเจริญ ครับผม
ได้ยักเดือนละลูกตัวผู้ทั้งนั้น
อ่าการสิได้ประมาณ สิบเดือนครับ
สิบเดือนทั้งนี้มันจักเดือนก็ครับ
มาน มานสี่เดือนครับ
สี่เดือน
ครับ
ทับยังมาเนาะตัวนี้เนาะ
ตัวนี้เพิ่นทับโตเดียวนี่ครับ
ทับตัวเนาะ
ครับ ลูกไอ้ใบยกจูเนียร์เพิ่นหลานลูกหลานใบยกเพิ่นไปทับเพิ่นมีโตครับ
ครับ ประกันมันให้บ่ครับตัวนี้
ประกันครับมานครับประกันมานครับ
ประกันเนาะ แม่สูงเท่าใดครับ
แม่สูงร้อยยี่สิบแปดครับ
ร้อยยี่สิบแปดเปิดเท่าใดเนาะห้อยไฟชุดนี้
เปิดอ่าคู่นี้เปิดสี่หมื่นครับ
สี่หมื่น
ครับ ต่อได้คุยได้ครับ
อ่าชุดสองได้สามเนาะครับเนาะ
ครับผม
อ่ะ
เอาครบนี่บัดนี้ครับ
หางคักเด้อพี่น้องหางยาวหางจับดีตัวนี้
ตัวนี้
อ่า
ลูกตัวนี้ลูกสามตัว ตัวนั้นลูกสองตัว
ตัวนี้โคมลูกตัวผู้คือกัน
ครับสามหมื่นครับครบนี่
โคมลูกตัวผู้สามหมื่นทั้งแม่เป็นยังไงครับตัวนะ
สามหมื่น ทั้งแม่กับม่านคือกันครับ
แม่มันจักเดือนครับตัวนั้น
สองเดือนครึ่ง
สองเดือนกว่าใส่ยังเนาะ
ใช้ทับตัวครับ
ใส่ตัวเนาะ
ครับสองเดือนครึ่งมาน
แม่สูงอยู่เท่าไหร่ครับแม่นี่
วัดซ้ำๆกันครับร้อยยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดประมาณนี้ครับ
ร้อยยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
ครับ
โคมลูกตัวผู้คือกัน
ลูกลูก ลูกผูคือกันครับ
เท่าไหร่ก็ครับโคมที่สอง
สามหมื่นครับ
สามหมื่นเนาะ
ครับสามหมื่น
อ่าก็คุยได้ต่อได้คือกัน
ครับคุยกันได้ครับใกล้ไกล
อ่าแล้วก็
แม่ครบนี่
เบิดแล้วไปครับ
ครบนี่ครับ
อ่ะ ทั้งนี้โคม
นี่ลูกผูคือกันครับ
ลูกตัวผู้
ครับลูกแรกครับตัวนี้
ลูกแรกลูกตัวผู้ แม่สูงเท่าไดครับตัวนี้ได้บัดบ่
ตัวนี้ร้อยสามสิบอยู่นะครับร้อยสามสิบน้อยๆอยู่
อ่ะร้อยสามสิบบวกลบอยู่เนาะครับเนาะ
ครับร้อยสามสิบ
อ่ะ
น้อยอยู่
หางกระยาวใช้ได้อยู่ดอกพี่น้องตัวนี้
หนีไหม หมูวนเลย
<laughs> ปูน้อยตัวนี้อยากงบเอ่อ สะแมะ ปุ่มนี่อยู่พี่น้อง แม่สูงดีอยู่พี่น้องตัวนี้อ่ะ
อยากที่สอง
สอไซครับ
สองหมื่นเก้าครับ
ลูกแรกลูกตัวผู้เปิดอยู่
ครับ เก้าเก้าครับ
เสาเก้า
ครับ
อ่ะก็คุยได้ต่อได้
ครับคุยกันได้ครับ
ประกันตำนี้ให้ทุกตัวเนาะครับเนาะ
ครับไม่มีตำหนิทุกตัวครับ
ครับอ่ะประกันให้เอาเบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
ห้าสามห้า
ห้าสามห้า
เก้าแปดเก้าสอง
เก้าแปดเก้าสองห้อยไผ่วานอนอ่ะขอบคุณครับผมบ่มีงัวบ่มื้อนี้
ครับหอยไผ่วานอนเด้อครับเด้อ เอาอัน งัวเอามาบ่หมด
โอ
อยู่ข้างในเอิบซ่าครับ
้ครับผม เอาเอาขอบคุณหลายๆครับผม
ควายกับยังครับ
เอา เอาก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ครับผมมาพบมาพ้อกันได้ทุกวัน เอ่อ อาทิตย์ครับทั้งสนามบ้านนางัว ตำบลแวงอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครครับพี่น้อง
เอาแต่ของผมแหละเขากล้องหัวหน้า
เออ ได้เป็นดาราคนดังประจำช่องสบายใจฟาร์มแล้วพ่อเนี่ย
ขายเมื่อได้หัวหน้ามื่อนี้ห้าตัว
โอ้เกี้ยง เกี้ยงตับ
ครับ
อ่ะหมานหมานพ่อเนี่ย กา ฝากพี่ฝากน้องไว้ครับผมมาพบมาพ้อกันได้เด้อพี่น้องทั้งสนามโคกระบือบ้านนางัวครับทุกวันอาทิตย์ครับมาพบมาพ้อกันได้เด้อพี่น้อง สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ